วิธีเปลี่ยนเสาอากาศรีโมทของ T สี่สิบ หรือ ยี่สิบ พี ก็เสาอากาศเราพับลงแล้วก็หมุนเกลียว ตัวนี้ให้หลวม พอหมุนจน หมุนฟรีเกลียวหมุนฟรีแบบนี้แล้วดึงออกตรงๆ อ่าอันนี้ก็หลุดออกเวลาเสียบคุณต้องสังเกตดูให้ดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเห็นไหมคล้ายๆครึ่งวงกลมตรงนี้ก็คือตรงถูกไหมครับ ตรงเสาอากาศตรงนี้ก็มีรูครึ่งวงกลม ตรงนี้คือครึ่งวงกลมตรงนี้คือตรงห้ามเสียบกลับด้านนะครับ แต่เสียบกลับด้านก็สามารถฝืนเสียบลงไปได้บางคนเขาไม่ไม่เคยรู้แต่จุดนี้เราต้องรู้ไว้นะห้ามเสียบกลับด้าน เพราะว่าถ้าเสียบกลับด้านอ่ะเสาอากาศจะกลายเป็น อ่า หมุนสามารถแบบอ่าอย่างเช่นว่าแบบนี้ปกติเราหมุนเก็บแบบนี้ถูกไหมฮะ อ่าเราเดี๋ยวลองดูเสียบกลับด้านให้ดู ถ้าเสียบกลับด้านก็จะเป็นกลายเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะอ่าเสียบกลับด้านนะ กดลงมาได้เหมือนกัน แต่กลายเป็นว่าไม่สามารถหมุนกลับมาฝั่งนี้ พับเก็บได้เห็นไหมเพราะว่าแบบนี้ก็คือสุดแล้วแต่บางคนไม่รู้ก็คือฝืนแบบหมุนต่อปุ๊บเกลียวข้างในตรงนี้จะหักถ้าหักปุ๊บทีนี้ต้องมาลื้อรีโมท เพราะว่าก็คือเราต้องลื้อเปลี่ยน เกลียวข้างในตรงนี้ใหม่ ถ้าตัวนี้มันหัก โอเคเดี๋ยวทีนี้มาเสียบกลับไปเอ่อให้มันถูกต้องก่อน อันนี้คือเสร็จแล้วแล้วก็อย่างหนึ่งเวลาเกลียวหมุนตัวนี้เข้าไปไม่จำเป็นใช้คีมจับหมุนเข้าไปเอาแค่หมุนแน่นด้วยมือก็พอนะครับ แค่ประมาณแค่นี้พอ อันนี้ก็เสร็จครับ